ตะวันเร่งความเร็วรถแข่งหมายเลข 42 จนกระทั่งเข็มวัดความเร็วกระดิกผ่านไปที่หมายเลข 170 เนวิเกเตอร์ขยับมือจะไปเปิดวิทยุประจำรถแต่ตะวันรีบปรามออกมาเสียก่อน อย่าเปิดเครื่องวิทยุพวกมันจ้องดักฟังเราอยู่ เล่นเอาเนวิเกเตอร์ต้องหดมือกลับทันควัน ไม่ถึง10 นาทีหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ก็มองเห็นไฟท้ายรถบรรทุกสว่างโผล่อยู่เบื้องหน้า สงสัยจะใช่หรือเอาอเมริกัน 180 จวกมันได้เลย ตะวันออกคำสั่งพร้อมกับเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอีก เนวิเกเตอร์เอื้อมมือมาหยิบอเมริกัน 180 ไปวางพาดตักเอาไว้พร้อมๆกับมืออีกข้างหนึ่งหมุนกระจกด้านซ้ายลง ต่อจากนั้นลำกล้องของปืนกลมหาภัยก็ถูกแย่ออกไปนอกหน้าต่างรถ ลางสังหรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ต้องเอื้อมมือไปดึงไหล่เนวิเกเตอร์เอาไว้ปากก็กระซิบออกมาด้วยน้ำเสียงเครียดๆอย่าเพิ่งยิง ทำไมล่ะครับ เนวิเกเตอร์ย้อนถามพร้อมกับดึงปืนเข้ามาวางบนหน้าตักด้วยความเสียดาย อัวคิดว่ามันต้องเลี้ยวลงข้างทางหรือไม่ก็ย้อนกลับมาสมทบกับรถแข่งเด็กนั่นแน่ๆตะวันคาดการออกไปด้วยความมั่นใจ สมมติว่าใน10 ล้อนั่นมีวิทยุแบบเดียวกับเราพวกมันเพียงแต่ใช้วิทยุสั่งการไอ้รถแข่งทั้ง6 คันนั่นก็จะแล่นออกจากที่ซ่อนมาสมทบเองโดยที่มันไม่ต้องย้อนกลับมาแหละครับหัวหน้า เนวิเกเตอร์ออกความเห็นขึ้นมาตามเหตุผลที่เป็นจริง อาจจะเป็นไปได้แต่ขณะนี้มันคงไม่รู้หรอกว่าเราขับรถตามมันเพราะผมไม่ได้เปิดไฟหน้ารถ ในขณะที่พูดหน่วยล่าสังหาร CIA ก็เบาเครื่องยนต์ลงอย่างกระทันหัน อ้าวหัวหน้าเบาเครื่องทำไมครับ เนวิเกเตอร์เอ่ยถามด้วยความเคลือบแคลงใจ อัวจะเอารถหลบลงข้างทางเพื่อแอบดูพฤติการของมันก่อน อัวคิดว่าขณะนี้ไอ้รถ6 คันนั่นจะต้องออกจากที่ซ่อนแล่นตามหลังเรามาแล้วก็ได้ ตะวันพูดพลางพารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดแอบอยู่ในทางแยกของถนนซึ่งเป็นที่ลับตาพอสมควร แล้วจอดอุ่นเครื่องในสภาพที่พร้อมจะออกรถได้ทุกขณะเมื่อมีเหตุไม่ชอบมาพากลบังเกิดขึ้น แผนของเราไม่น่าจะรั่วไหลไปถึงพวกมันได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ ตะวันพึมพำพร้อมกับตะแคงหูฟังเสียงรถที่จะวิ่งผ่านถนนด้วยใจจดใจจอ ถ้ามันเล่นงานคนของเราที่ใช้รหัสดัตสันได้แล้วก็แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ขุมข่ายการทำงานของมันจะต้องกว้างขวางเอาการนะครับหัวหน้า เนวิเกเตอร์ปลาลบออกมาพร้อมกับลูบคลำปืนกลมหาปลัยที่พาดอยู่บนตักไปมา พ่อขายยาเสพติดมันก็ต้องมีทุนมหาศาลแบบนี้แหละ มันเป็นของธรรมดาอยู่เองเพราะถ้าพลาดพวกมันก็ต้องหมดตัวเป็นร้อยๆล้าน ตะวันพูดตามเหตุผลที่เป็นจริง และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปเขาก็ต้องอุทานออกมาดังๆด้วยความตื่นเต้น เสียงรถสงสัยจะเป็นไอ้รถแข่งทั้ง6 คันนั่นแน่ๆถล่มแม่งที่นี่เลยนะครับหัวหน้า เนวิเกเตอร์ซึ่งนั่งลูบคลำปืนอเมริกัน 180 อยู่คำรามออกมาด้วยท่าทางกระเฮียนกระหือรือ ตามดูพฤติการพวกมันก่อนอัวสังหรณ์ใจวะ ตะวันปลามออกมา สายตาจ้องจับแสงไฟที่สว่างจ้าอยู่บนพื้นถนนอย่างชนิดไม่กระพริบ เสียงเครื่องยนต์แผดสนั่นดังใกล้เข้ามาทุกขณะ อึดใจใหญ่ๆรถแข่งคันหนึ่งก็แล่นผ่านจุดที่ตะวันจอดซุ่มอยู่ไปอย่างรวดเร็ว หมายเลขหนึ่ง หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ประจำประเทศไทย อ่านหมายเลขรถคันดังกล่าวและก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป รถแข่งอีกคันก็ห่อตะบึงผ่านจุดที่ซ่อนตัวไปด้วยความเร็วสูง หมายเลข2เมื่อมองเห็นหมายเลขที่ติดอยู่ข้างๆรถเนวิเกเตอร์ก็อุทานขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพอๆกัน จากนั้นรถแข่งหมายเลขคันอื่นๆรวมทั้งหมด6คันซึ่งหายไปอย่างลึกลับ หลังจากวิ่งออกจากจุด checkpoint ที่เชียงใหม่ก็ทยอยแล่นตามกันออกนอกถนนจนครบทั้ง6คัน ตะวันพารถแข่งหมายเลข42เลี้ยวขับขึ้นถนน แล้วแล่นตามไปห่างๆโดยปิดไฟหน้ารถมืดสนิทเพื่อไม่ให้คนขับรู้ตัว เป็นที่น่าสังเกตว่า รถแข่งทั้ง6คันที่จงใจวิ่งถ่วงเวลาตั้งแต่ครั้งแรกๆคราวนี้กลับห่อตะบึงด้วยความเร็วสูงเหมือนกับต้องการจะรีบให้ถึงกรุงเทพโดยเร็วที่สุดยังไงอย่างนั้น ผมว่าไอ้รถคันนั้นจะต้องบรรทุกเฮโรอีนตบตาด่านตรวจเข้ากรุงเทพแน่ๆเนวิเกเตอร์ซึ่งรอดตายจากการยิงอันบ้าระห่ำของรถบรรทุก10ล้อมาอย่างสดๆร้อนๆคาดการออกมาด้วยความมั่นใจ อัวก็คิดแบบนั้นเหมือนกันถ้าไม่งั้นไอ้รถ6คันนั่นจะเข้าไปในบ้านพ่อเลี้ยงโสพลทำไม และเดี๋ยวก็รู้เฮ้ยพวกมันแซงรถ10ล้อขึ้นไปหมดแล้วถล่มแม่งเลย เมื่อเห็นรถแข่งทั้ง6คันห่อตะบึงแซงรถบรรทุก10ล้อขึ้นไปหมดแล้วหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ก็สั่งให้เนวิเกเตอร์ยิงถล่มรถบรรทุกลึกลับที่คุมรถแข่งทั้ง6คันนั้นทันที อัวจะขับเบียดเข้าไป ดูจังหวะให้ดีพอตีคู่ยิงคนขับก่อน จากนั้นอัวจะปาดหน้ามันหรือคอยสำอย่าให้มันรอดสักคน ตะวันกำชับเป็นครั้งสุดท้าย ใจเย็นได้หัวหน้า ผมจะถล่มแม่งให้เละ พร้อมแล้วครับ เนวิเกเตอร์รับคำด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ พร้อมกับขยับตัวเอาหลังพิงกับแผงหน้าปัดรถ ผ่านท้ายปืนประทับบา ลำกล้องถูกแย่ยื่นออกนอกตัวรถพร้อมที่จะยิงได้ทุกขณะ ตะวันเข้าเกียร์5พารถห่อตะบึงกวดรถ10ล้อเข้าใกล้ไปทุกขณะในสภาพที่ไฟหน้ารถถูกปิดมืดสนิททั้งสองดวง และพอจวนจะถึงท้ายรถบรรทุกก็เบาเครื่องยนต์ พารถแซงขวาขึ้นไปตีคู่ทันทีเนวิเกเตอร์ซึ่งรอโอกาสอยู่แล้วเหนี่ยวไกปืนปล่อยกระสุนอเมริกัน180ออกไปรวดเดียว20กว่านัด เสียงระเบิดกระสุนดังแผดสนั่นแข่งกับเสียงเครื่องยนต์เป้าหมายก็คือร่างตะคุ่มตะคุ่มของคนขับที่มองเห็นอยู่แค่เอื้อม และแทบไม่ต้องดูผลการยิงให้เสียเวลาหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ก็เร่งความเร็วรถซูบารุตีออก แล้วหักพวงมาลัยผ่านรถปาดหน้ารถ10ล้อทันที เนวิเกเตอร์โผล่ศีรษะออกไปนอกรถ อเมริกัน 180 ถูกระดมยิงเข้าไปที่หน้าหม้อรถ10 ล้ออย่างถี่ยิบ แล้วกลาดไล่เดี้ยขึ้นหากระจกหน้าด้วยการยิงแบบอัตโนมัติเต็มตัว กระสุน 177 นัดโผล่ออกจากลำกล้องเหมือนกระหาฝนเหล็ก อานุภาพอันร้ายแรงของมันหม้อน้ำกระจุยกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและก็ไม่หยุดยั้งแต่เพียงแค่นั้นอำนาจทะลุทะลวงอันมหาศาลของมันก็ยังทะลุเครื่องยนต์ของเจ้ารถ10 ล้อระเบิดยับอย่างน่าอัศจรรย์ใจ สำหรับกระจกหน้ารถไม่ต้องพูดถึง ขนาดโดนหางแถวของกลุ่มกระสุนเข้าไปเท่านั้นก็แหลกละเอียดเหมือนกับแผ่นข้าวเกรียบก็ไม่ปาน คนขับรถ10 ล้อและเพื่อนร่วมทีมอีก2 คนซึ่งนั่งอยู่ตอนหน้ารถโดนกระสุนอเมริกัน 180 ขาดใจตายในฉับพลัน รถเสียการทรงตัวแฉลบปัดข้ามถนนออกไปทางด้านขวามือ และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งซึ่งพ่วงกระบะยาวเหยียด วิ่งสวนเข้ามาพอดิบพอดีประสานงากันอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อรถน้ำหนักเป็นสิบสิบตันขึ้นไปปะทะกันแรงปะทะทำให้รถทั้งสองคันพลิกคว่ำตัวรถแหลกลานเป็นเศษเหล็กไปในชั่วพริบตา สำหรับคนขับรถบรรทุกน้ำอัดลมและพนักงานประจำรถโดนอัดก๊อปปี้แหลกอยู่คาซากรถนั่นเอง เดสมอลเล่ถ้ารอดพวกมึงก็ต้องเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดแน่ๆเนวิเกเตอร์ซึ่งยืดตัวโผล่หน้าออกจากหน้าต่างเหลียวกลับไปดูเหตุการณ์เบื้องหลังคำรามออกมาด้วยความสะใจ ยังไม่หมด ยังมีรถอีกตั้ง6 คันให้หรือยิงเปลี่ยนแม็กก่อน ตะวัน ซึ่งหิ้วกล่องแมกกาซีนของอเมริกัน 180 ติดมือมาด้วยลองสั่งให้เนวิเกเตอร์เปลี่ยนแมกกาซีนด้วยดวงตาเป็นประกาย พลางเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอีกเป้าหมายก็คือรถแข่งทั้ง6 คันที่ล่วงหน้าไปยังสดๆร้อนๆนั้น จบตอนที่ 7 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 8 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เนวิเกเตอร์ดึงแมกกาซีนจานของอเมริกัน 180 ที่ถูกยิงจนหมดกระสุนออก แล้วเปลี่ยนแม็กซึ่งมีลูกกระสุนขนาด.22 บรรจุอยู่ 177 นัดเข้าไปแทนที่ด้วยท่าทางคล่องแคล่ว ในตาเป็นประกายวาววับเหมือนกับคนกระหายเลือดปรากฏขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ส่วนตะวันซึ่งทำหน้าที่เป็นคนขับก็เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นอีกด้วยความใจร้อน ไม่ถึง5 นาทีก็มองเห็นแสงไฟท้ายของรถบรรทุกคันหนึ่งปรากฏลิบๆอยู่เบื้องหน้า ทันแล้วลูกพี่ เนวิเกเตอร์คำรามออกมาพร้อมกับขยับตัวด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ อัวจะแซงมันขึ้นไป ยิงทันทีเมื่อกดแตร หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CAA ออกคำสั่งพร้อมกับเร่งความเร็วขึ้นอีกพอรถแข่งเล่นเข้าไปเทียบข้างตะวันก็กดแตรทันที แตรชนิดพิเศษดังแผดก้องขึ้นมา เนวิเกเตอร์ซึ่งรอจังหวะอยู่รีบแย่ปากกระบอกปืนออกไป แล้วเหนี่ยวไกยิง เป้าหมายก็คือกระจกด้านขวามือบริเวณที่คนขับนั่งหันข้างให้อยู่นั้น เสียงระเบิดของกระสุนปืนอเมริกัน 180 โดนเสียงแตรกลบจนแทบไม่ได้ยิน อาการส่ายของรถแข่งที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า การยิงของเนวิเกเตอร์ได้ผล ตะวันจึงเร่งรถแข่งผ่านไปทันที เสียงสนั่นหวั่นไหว พร้อมๆกับที่แสงไฟหน้ารถสาดสเปะสปะเข้ามากระทบกับกระจกสองหลัง ทำให้หัวหน้าหน่วยล่าสังหารต้องแสยะยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ เรียบร้อยคว่ำลงไปข้างทางแล้วครับ มือพิฆาตของหน่วยล่าสังหาร ซึ่งอยู่ในคราบของเนวิเกเตอร์คำรามออกมาด้วยความสะใจที่มองเห็นรถแข่งของฝ่ายตรงกันข้ามหกเขมรเขเก้ลงไปในหุบล่องน้ำข้างๆทางด้วยฝีมือการยิงของตัวเองนั้น ยังเหลืออีก5 คัน ระวัง เห็นไฟท้ายรถของมันแล้ว ตะวันเตือนลูกน้อง พร้อมกันเร่งความเร็วของรถเพิ่มขึ้นอีก และพอแล่นตีคู่ขึ้นไป เนวิเกเตอร์ก็จัดแจงส่องด้วยอเมริกัน 180 ฉลับคว่ำ 3-4 ทอดมองเห็นอย่างถนัดหูถนัดตา เรียบร้อยโรงเรียนจีน เนวิเกเตอร์พึมพำพลางแสยะยิ้มด้วยท่าทางกระหายเลือด เหลืออีก4 คัน ระวังตัวให้ดี ถ้ามันรู้ตัวมันต้องยิงเราก่อนแน่ๆ ตะวันกำชับลูกน้องให้ระมัดระวังตัว พร้อมกันเร่งความเร็วรถห่อตะบึงไปตามถนนอย่างชนิดเหยียบคันเร่งแทบมิด และพอตีคู่รถแข่งคันที่หมายตาเอาไว้ก็ชะลอความเร็วเพื่อจะให้ผู้ช่วย และดมยิงได้อย่างถนัดถนี สวยอย่างมหาสวย ในขณะที่หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA กดแตรดังสนั่นโชเฟอร์ของรถแข่งคันนั้นคงจะผิดสังเกตและรู้ตัวโดยสัญชาตญาณก็หักพวงมาลัยพารถเข้ากระแทกด้านข้างรถตะวันทันที มันเป็นจังหวะเดียวกับที่เนวิเกเตอร์เหนี่ยวไกปล่อยกระสุนอเมริกัน 180 ออกจากปากลำกล้องพอดิบพอดี เสียงตัวถังรถกระแทกกันดังสนั่น รถแข่งของตะวันฉลับเซออกไปเกือบตกถนน แรงกระแทกทำให้วิถีกระสุนที่เนวิเกเตอร์ยิงพลาดจากเป้าหมายไปอย่างหวุดหวิด เฮ้ย มันรู้ตัว ตะวันตะโกน พร้อมกับเลี้ยวพวงมาลัยรถ พอทรงตัวได้ก็หักพวงมาลัยพารถเข้ากระแทกรถแข่งอีกคันด้วยหัวใจอันเดือดพล่าน มีเสียงปืนรัวเป็นประทัดแตกออกมาจากรถแข่งคันที่โดนชน ประกายไฟและเป็นทางมองเห็นอย่างถนัดหูถนัดตา การชนอย่างรุนแรงทำให้การยิงโต้ตอบของฝ่ายตรงกันข้ามผิดเป้าหมาย แต่ก็เล่นเอาตัวถังฉีกเวอร์เป็นรูอย่างทันตาเห็น แล้วต่อจากนั้นรถแข่งคันดังกล่าวก็ห่อตะบึงแซงหนีอย่างไม่คิดชีวิต M16 มันยิงเราด้วย M16 เหยียบมันให้มิดลูกพี่ เนวิเกเตอร์ละล่ำละลักพร้อมกับสั่งให้ตะวันเหยียบคันเร่งขึ้นอีก ถล่มแม่งเลย พอเร่งความเร็วไล่รถแข่งคันดังกล่าวกระชั้นชิดเข้าไป หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ก็สั่งให้ลูกน้องใช้ปืนกลมหาปลัยยิงถล่มทันที เนวิเกเตอร์เหนี่ยวไกยิงอเมริกัน 180 อย่างชนิดไม่ยั้งเป้าหมายคือท้ายรถแข่งที่มองเห็นอยู่ราว 30 เมตรนั้น ถึงแม้จะเป็นกระสุนขนาด.22 แต่เมื่อทะลวงออกจากปากลำกล้องนับเป็นร้อยๆนัด การปะทะที่รุนแรงของมันก็ทำเอาตัวถังรถทะลุฉีกขาดเป็นรูเวอร์และแทนที่มันจะหยุดยั้งอยู่เพียงแค่นั้นอำนาจทะลุทะลวงอันร้ายกาจทำให้กระสุนดังกล่าวทะลวงผ่านกระโปรงท้ายเข้าไปเจาะแผ่นหลังของเนวิเกเตอร์และโชเฟอร์ ขวานเครื่องในตับไตไส้พุงแหลกยับเยินไปในชั่วพริบตา รถแข่งขันที่โดนกระสุนปืนกลมหาปลัยหมุนขวางอยู่กลางถนน แล้วแฉลบพุ่งตกลงไปในร่องคูน้ำข้างๆทางเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสด็จอีเก้ง ลูกน้องตะวันสบถพร้อมกับชะโงกหน้าไปดูซากรถที่คว่ำอยู่ข้างทางด้วยความสะใจ ระวังเหลืออีก3คันถ้ามีวิทยุรับส่งติดรถพวกมันจะต้องส่งข่าวให้อีก3คันนั้นรู้ตัวแน่ๆคราวนี้มันเอาเราแน่ หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ซึ่งพอจะเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างทะลุปลุกโปร่งกล่าวเตือนลูกน้องเพื่อความไม่ประมาท และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปแสงไฟก็สวนทางมามองเห็นเป็นลำอยู่เบื้องหน้าอย่างถนัดตา ชิบหายสงสัยมันจะรู้แก้วจริงๆอย่างที่ลูกพี่พูดซะแล้ว รถพวกมันแน่ๆเนวิเกเตอร์ละล่ำละลักปืนในมือขยับขึ้นพาดช่องหน้าต่างรถตามสัญชาตญาณ และแทบจะเป็นจังหวะเดียวกันนั่นเองเสียงปืนจากรถแข่งคันที่วิ่งสวนเข้ามาก็สลุดกระสุนยิงกราดอย่างถี่ยิบ อันแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าขณะนี้พวกมันรู้ตัวแล้วว่า รถแข่งของตะวันคือมือพิฆาตรถพวกมันทั้ง3คันไปอย่างสดๆร้อนๆนั้น เฮ้ยจวกแม่งเลย ตะวันคำรามพร้อมกับเหยียบคันเร่งพารถแล่นทื่อเข้าหารถคันที่วิ่งสวนเข้ามาด้วยเจตนาต้องการจะประสานงาให้แหลกลานไปข้างหนึ่งโดยไม่มีความเกรงใดๆทั้งสิ้น ในจังหวะเดียวกันลูกน้องของตะวันก็เหนี่ยวไกปล่อยกระสุนอเมริกัน 180 ออกไปอย่างเมามัน เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณตะวันขับรถกินเข้าไปในเลนด้านซ้ายด้วยหัวใจที่เหนือกว่ากันถึงแม้รถจะแล่นทื่อเข้าหากันจนแทบจะประสานงาหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA ก็ไม่ยอมเบนรถหลบในที่สุดโชเฟอร์รถแข่งอีกคันก็ต้องหักพวงมาลัยรถหลบด้วยความกลัวตาย เนื่องจากพวงมาลัยถูกหักโดยกระทันหัน รถแข่งคันดังกล่าวจึงเสียหลักทำท่าจะตกถนนโชเฟอร์ตกใจหักพวงมาลัยอีกทีรถแข่งคันดังกล่าวก็เลยแฉลบพลิกคว่ำ 3-4 ทอดในสภาพแหลกลานไปหมดทั้งคัน ลูกพี่ ผมนึกว่าลูกพี่จะขับประสานงากับมันซะแล้ว เนวิเกเตอร์ซึ่งหัวใจแทบจะหยุดเต้นเพราะคิดว่าตะวันจะขับรถพุ่งเข้าชนไฟตรงกันข้ามที่วิ่งสวนเข้ามา ตะกุกตะกักพูดด้วยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และพร้อมกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก มันอยู่ที่หัวใจ ไอ้คนขับรถคันนั้นใจปลาซิวมันก็ต้องเป็นแบบนี้ ตะวันพูดด้วยสีหน้าปกติอากัปกิริยาไม่มีความตื่นเต้นปรากฏอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว สมมติว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ยอมเบนรถหลบล่ะ เนวิเกเตอร์ย้อนถามขึ้นมาอีกด้วยน้ำเสียงสั่นๆมันก็ชนกันแหลกลานตายโหงทั้งสองคันสิเว้ยถามได้ ตะวันตวาดออกมาด้วยท่าทางฉุนๆ สายตาจ้องเขม็งดูถนนเบื้องหน้าอย่างชนิดแทบไม่กระพริบ แต่ปรากฏว่าไม่เห็นแม้แต่เงาของรถแข่งทั้งสองคันนั่นแต่อย่างใด ไอ้สองคันนั่นรู้ตัวแง่ๆ พวกมันคงวิทยุบอกกันแน่ๆลูกพี่ เนวิเกเตอร์พึมพำออกมาด้วยความผิดหวัง และเมื่อเห็นหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร CIA นิ่ง เขาก็พึมพำต่อไปอีกด้วยท่าทางกระสับกระส่าย หรือว่ามันจอดหลบอยู่ข้างๆทางก็ไม่รู้ จะเอายังไงดีลูกพี่ เราไม่มีทางเลือก ยังไงก็ต้องค้นหามันให้พบ อัวจะลดความเร็วลง หรือใช้แสงอินฟราเรดตรวจดูข้างๆทางก็แล้วกัน ตะวันลดความเร็วลดลง พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องใช้กล้องอินฟราเรดซึ่งติดอยู่กับตัวปืนส่องไปตามความมืดมิดข้างๆถนนเพื่อค้นหารถแข่งทั้งสองคันที่หายไปอย่างลึกลับโดยเร็ว จบตอนที่ 7 และตอนที่ 8 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ